เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจักทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ฉะนั้นหลวงปู่หลวงตาท่านจึงสอนเน้นให้เรารู้จักรักษาศีล ศีลจะรักษาเรา อานิสงส์ของศีล เพราะถ้าเราไม่มีศีล บาปย่อมเกิดมาทางกายวาจาใจ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองทั้งภพนี้และภพหน้า ผลของกรรมชั่วจะพาเราให้ตกต่ำ อันมีนรกภูมิ เป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ถ้าเกิดมาเป็นคน เศษกรรมเหล่านี้ยังจะส่งผลอีกต่อไป บางคนเกิดมาพิกลพิการ อาการไม่ครบ 32 บริบูรณ์ เป็นบ้าใบ้ หูหนวกตาบอด มีโรคภัยเบียดเบียน เกิดไปสถานที่ที่อดอยาก บ้านป่าเมืองเถื่อน ย่อมเกิดมาจากบาปกรรมที่เราทำด้วยกายวาจาใจทั้งนั้น สรุปแล้ว ศีลนี่แหละคือเครื่องกั้น คือกรอบกำบังที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ เมื่อมีศีลมันก็มีธรรม เพราะมันเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า ท่านก็จะมาเน้นที่ศีลก่อน รักษากายไม่ให้มีโทษ รักษาวาจาไม่ให้มีโทษ รักษาใจไม่ให้มีโทษ เมื่อรักษาได้มันก็เป็นศีล เมื่อมันเป็นศีลมันก็เป็นธรรมขึ้นมา เมื่อมีธรรมมันก็จะเมตตาต่อตนเองและบุคคลอื่น สัตว์อื่น ไม่ทำลายชีวิตบุคคลอื่น สัตว์อื่นให้เดือดร้อน มันก็จะไม่เป็นบาป เป็นเวร เป็นภัยต่อกัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ